ก็ก่อนจะไปดูคลิปก็ขอขอบคุณเม้นแรกกันก่อนเลย ก็ใครที่เป็นเม้นแรกเนี่ยผมก็จะปักหมุดเอาไว้แล้วก็ออกช่องอย่างนี้เลย ดีครับ โอ้ สวัสดีครับ โอเค งั้นไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านกันด้วยนะครับผมซึ่งก็กลับมาอยู่เกม Grow a Garden หรือว่า map ปลูกผักด้วยนะ ของเรานั่นเอง ก็เป็นคอนเทนต์ที่ ดองมานานมาก ใช่ครับ คือจริงๆผมว่าจะทำคอนเทนต์นี้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีเวลา คือผมเนี่ยไปฟาร์มเจ้า bone มาครับ ตอนแรกก็จะแบบทำสัก2ต้น แต่ มันเหมือนจะน้อยไปหน่อย ก็เลยเพิ่มจำนวนครับ เป็น4ต้น ก็ในมือ3เนาะ ข้างหลังอีก1ก็เป็น4ในวันนี้ครับ เราจะมาหาเจ้า Bone Blossom ต้นยักษ์กัน ใช่ ผมอยากได้แบบเบิ่มๆอ่ะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมก็ คือผมอยากพิสูจน์ครับ 1คือมัน ถ้าต้นใหญ่มันสามารถเกิดได้ทั้งหมด4ผลเหมือนเดิมหรือเปล่า ใช่ ผมอยากรู้มาก ที่สำคัญคืออยากรู้มากว่าถ้าทำต้นใหญ่เนี่ยมันต้องเสีย reclaimer กี่อัน คือ เนาะต้นใหญ่มันไม่ได้ออกง่ายๆครับ โอเค งั้น มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า อันดับแรกเลยเราต้องปลูกก่อน คือต้น Bone Blossom เนี่ยเป็นต้นที่โตยากระดับหนึ่งเลย ยากมากเลยแหละ อาจจะเป็นเพราะมันเป็นพื้นที่ระดับสูงสุดในเกมด้วยเนาะ อ่านว่าไงจำไม่ได้ละ ลืมไปแล้วว่ามันระดับอะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมาได้ ส่วนทำไงให้มันโต เอาสามเขาชนครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โป้ง นี่เห็นไหม คือพอมันชนเนี่ยมันจะโตเลยทันทีครับ ประมาณ 20-30% ซึ่งดีมาก ไม่ต้องไปรดน้ำเองครับ ไม่ต้องเสียบัวรดน้ำ ที่สำคัญคือถ้าเป็นวิธีนี้นะ AFK ได้เลยครับ แป๊บเดียวมันก็โตแล้ว เรามีหน้าที่แค่ใช้ Reclaimer ดึง แล้วก็ทำวนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะได้ต้นใหญ่ โอเค Reclaimer มา คือผมมีประมาณ 98 อัน ก็เกือบ100 จริงๆมันมี100กว่าครับ แต่ว่าผมใช้ถอนพวกแบบ พวกต้นแรๆในสวนออกมาแล้ว เพราะถ้าไม่ถอนออกเนี่ย เจ้าสามเขามันจะไม่มาชน อ๋อบอกก่อนว่าณเวลาที่อัดคลิปเนี่ยมันยังไม่อัปเดต เพราะฉะนั้นจะไม่มีกล่องจดหมายที่แบบสามารถ ปรับเปลี่ยนสวนได้ยังไม่มี ยังไม่เข้า โอเค หรือเข้าแล้วว่าตอนนั้น ยัง โอเค ทำวนไปเรื่อยๆครับ ต้นโต ดึง วางใหม่ ต้นโต ดึง วางใหม่ จนกว่าจะได้ต้นใหญ่ 98 Reclaimer มาดูกันว่าจะได้ต้นใหญ่สักต้นหรือเปล่า คือผมหวังแค่ต้นเดียวนะ เพราะที่เหลือเนี่ย ผมจะเอาไปปลูกอีกสวนหนึ่ง คือเป็นการพากย้อนหลังเนาะ ผมก็รู้อนาคตแหละว่าอะไรจะมาบ้าง ผมจะไปปลูกอีกสวนหนึ่งครับ เป็นแบบ เรียกว่าไงอะสวนไว้เก็บตังค์เล็กๆน้อยๆไอ้สวนนี้เนี่ยเอาไว้แบบโชว์พวกผลใหญ่ต้นใหญ่ประมาณนี้ ก็เหมือนเจ้า มูนเมลอนที่ลูกค่อนข้างใหญ่เลย น่าจะน้ำหนักประมาณ200กว่า ตอนนี้ราคาก็ประมาณ200,000ก็เก็บโชว์ไว้ครับ ถ้าใครมาเก็บกูตัดเพื่อน กูพูดแค่นี้ กูตัดทิ้งหมด เพื่อนพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายกูตัดทิ้งอ่ะ ไอ้เหี้ยหนักกว่ายืมเงินอีกอันเนี้ยเนี่ยไม่พูดเล่นไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ต้นใหญ่เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ผลใหญ่มันสามารถทำได้เรื่อยๆแหละ แต่ผมแค่ ไม่มีดวงเท่าไหร่กว่าจะได้ผลใหญ่อันนี้นะก็ หมดไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน โอเค งั้น ตัดไปตอนที่ เรียกว่าไงเดีย ได้ต้นใหญ่ประมาณนั้น มาดูกันว่า Reclaimer อ่านถูกใช่ไหม Reclaimer ใช่ไหม ประมาณ100อัน จะได้ต้นใหญ่สักต้นไหม หวังว่าจะได้เนาะอ๋อแล้วก็มีต้นนี้ด้วยครับที่ผมจะทำคือต้น Burning ผมไปเห็นมาในเฟซ กับใน YouTube เขาทำแบบโหต้นแบบสูงมากและเป็นแบบ คือหัวมันแตกแบบแยกออกมาเป็นสิบสิบหัวเลยอะคือหนึ่งต้นมันสามารถเกิดได้ถึง10ผลเลย ผมไปเห็นมา อันนี้เนี่ยก็อยากทำเหมือนกันครับ แต่ไว้คลิปหน้า คือถ้าได้ต้นใหญ่คือผมจะหยุดเลยนะ จะไม่สุ่มจนกว่า Reclaimer จะหมดไม่ อยากเก็บเอาไว้บ้าง ให้ต้นนี้นี่แหละ ใช่ ถ้าต้นใหญ่คือหยุดเลย แต่ถ้าหมด100อันแล้วไม่ได้ ก็เลิก กูไม่หาแล้ว กูจะไปหาต้น Burning แทน ดูไว้แค่นี้เกม โอเค ไป ตัดไปตอนที่เราได้ต้นใหญ่กันเลยดีกว่า จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เปิดคลิปมาด้วยการเปิดไข่ เศร้าจัด โอ้ยเหี้ยสามเขาเหี้ยผมได้สามเขาบ่อยสุดในไข่แล้วนะนี่เนี่ย งงเหมือนกันว่าทำไมมันมาบ่อยขนาดนี้ แต่ก็ ไม่ได้แย่หรอก โอ้ย จะได้ทีเล็กสักตัว พอแล้วได้ไป2ตัวแล้วเนี่ย เยอะเกินแล้วทีเล็ก ไม่ได้เยอะเกินหรอก เยอะๆก็ดี โอเคครับ วางเพิ่มไป ก็ทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าใช่ครับ ไม่มีต้นใหญ่สักต้น 100 Reclaimer หมดเกลี้ยง ต้นใหญ่ 0โคตรน่าเศร้า ใช่ครับ น่าเศร้ามาก เพราะว่าความจริงแล้วกูหลอก ฮะ กูได้1ต้นโว้ย โคตรใหญ่ สมใจกูละ โอเคครับ เราเนี่ยเหลือ Reclaimer ทั้งหมดประมาณ 20 ไม่ประมาณแหละ มัน 20 เป๊ะ ก็ได้ต้นใหญ่มา1ต้นครับ ใช้ไปประมาณ โอ้โห เหี้ย 78 อัน ไม่กล้านับเลย เหี้ยมันเยอะมาก ผมทำอยู่ประมาณ 2 วันเต็มๆ ก็จะได้ต้นใหญ่ คุ้มค่าไหม คุ้มค่าแหละ เพราะต้นใหญ่มันก็สวย มันก็เด่น มันก็แอค แอคอาร์ตสมันด็อกได้เลย ขนาดต้นเนี่ยใหญ่มากๆ คือสมใจเลยทีเดียวเชียว ก็ไม่ได้ตัดมาให้ดูตอนนี้มันโตเนาะ เพราะว่าอยากเซอร์ไพรส์ ไม่หรอก จริงๆอันไม่ทันครับ ใช่ คือผมกินข้าวอยู่ไงตอนนั้นอะแล้วแบบเอาจานไปเก็บ กลับมาอีกทีคือปูม มันโตเต็มที่แล้ว ไม่เห็นตอด้วยซ้ำ โคตรดีใจที่ได้ คือตอนแรกกับมันหมดไปประมาณ 70 กว่าอันครับ 75 อัน ผมแบบคิดในใจละ มันคงไม่ได้แล้วแหละ พอดึงแบบ 3 ต้นสุดท้าย 76 77 78 เนี่ย แล้วก็วางก็แบบโอเค ไม่เป็นไร หมด ก็ไม่ทำละ ค่อยเอาไปทำต้น burning ในอนาคต ค่อยฟาร์มใหม่ เอาจานไปเก็บกลับมาปูม ไอ้เหี้ยเท่าบ้าน แม่งใหญ่กว่าสวนอะ โอเคครับ ได้เวลามานับกันแล้วว่าต้นใหญ่สามารถเกิดผลได้ทั้งหมดกี่ผล ก็ เรามีที่ดึงอยู่ 1 อันพอดี ไม่ใช่ที่ดึง ที่เก็บ เก็บเลย ใช่ครับ มันเก็บได้4ผลเท่าเดิม คือจริงๆผมก็นับมาแล้วแหละว่ามันได้4ผลอะแต่แค่ อยากบอก แล้วอะไรครับเนี่ย ไม่รู้ใครแอดมาเหมือนกัน ไม่รู้ใครชวนอะไรเหมือนกัน โอเค ก็ ต้นใหญ่ไม่ต่างจากต้นเล็กครับ เพราะฉะนั้นใครที่แบบ ไม่ได้อยากได้ต้นใหญ่อะพี่ แต่ต้นใหญ่มันแบบอาจจะมีหลายผลก็ไม่ต้องไปหาครับ มันได้แค่4ผลเหมือนเดิมแหละ เอาจริงผมก็ไม่ได้เสียดายนะ เพราะว่าต้นใหญ่มันก็ต้นที่ผมอยากได้อยู่แล้วครับ คือถ้าต้นใหญ่มันแล้วมันทำผลใหญ่ได้เนี่ย มันจะไม่รกสวน ผมหวังแค่นั้นเลย แต่จะได้ผลใหญ่ไหมก็อีกเรื่อง ว่าตอนนี้เนี่ยผมมีแมวแค่4ตัว ก็ อาจจะต้องไปหายืมจากเพื่อนประมาณนั้น แต่เพื่อนกูก็เลิกเล่นหมดแล้ว แม่งทิ้งกูทุกคนเลย โอเค อ๋อ ส่วนเต็ม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวคลิปหน้า อาจจะอนาคตแหละ อาจจะไม่ใช่วันพรุ่งนี้ อาจจะมาประมาณวันพฤหัสไม่ก็วันศุกร์ ผมจะลงคลิป ผลใหญ่ ก็ต้นนี้นี่แหละ ระหว่างนี้ก็ขอเวลาทำสักครู่ ก็คงไม่ต้องบอกนะว่าผลใหญ่ผมทำยังไง ก็คือรอแมวนอนแล้วก็เอาสามเขาชน จะไม่มีการใช้สปริงเกอร์ เพราะว่ากูไม่มี โคตรเศร้าเลย สปริงเกอร์ยังหมดโตแล้วไอ้ดีนี่นะ ส่วนมากก็หมดกับมูลเมลอนแหละครับ เพื่อเศรษฐกิจตัวปั๊มตังเลยอันนั้นอะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย